ก็มีเหมือนกัน โดยเขาเอาใบของเขาไปประพรมน้ำมนต์ได้นะครับคุณผู้ชม แต่ทางราชสมุนไพรก็ให้ใช้รากไปต้มน้ำดื่มครับ เป็นยาสมุนไพรอย่างหนึ่ง มาดูลักษณะว่านก่อนครับคุณผู้ชม นี่คือต้นที่เป็นที่เรานำมานะครับ แต่เราก็จะเก็บตรงนี้เนาะ มีด้วยแล้วก็เรื่องอะไรที่เกี่ยวกับการ
สวัสดีครับ มื้อนี้พาเข้าป่าชื้นครับพี่น้องครับ มื้อนี้พามารู้จักไม้สมุนไพรครับ ว่านธรณีเย็นครับ มื้อนี้ครับ เป็นไม้มงคลนะครับ มาเบิ่งดูล่ะครับ ว่านธรณีเย็นครับ กำลังสูงงามๆ ครับ ว่านธรณีเย็นนะครับ ใบงามๆ ครับ เขาเป็นไม้ใต้ร่มเงานะครับ ใต้ต้นไม้ใหญ่ครับ สวยครับ มาเบิ่งใกล้ๆ ครับ ว่านธรณีเย็นครับ เขามีกล้วยใบสวยงามครับพี่น้องครับ ลักษณะกล้วยใบของเขาสวยงามครับ เป็นไม้มงคล เหมาะสำหรับปลูกเป็นไม้ประดับนะครับ ปลูกประดับในบ้านนะครับ
ครับ
ว่านธรณีเย็นนะครับ หรือว่าว่านแผ่นดินเย็นนะครับ เรียกได้หลายชื่อครับ ว่านธรณีเย็นครับ เขามีใบสวยงามครับ กล้วยใบเขาสวยครับ ลักษณะกล้วยใบของเขาครับ สวยงามครับ นะครับ นี่พุ่มหนึ่งครับ ว่านธรณีเย็นครับ เป็นไม้มงคลปลูกไว้ในบ้าน เป็นไม้ให้ความสิริมงคลแก่บ้านเรือน ให้ความร่มเย็นเป็นสุขแก่ผู้อยู่อาศัยในบ้านนะครับ เป็นว่านให้คุณเสริมเกียรติยศ เสริมโชคลาภ ตำแหน่งหน้าที่การงานนะครับ ให้ดีขึ้นกว่าเดิมครับ เป็นไม้มงคลนะครับ เวลาเขาออกดอกออกผลนะครับ จะเสริมสร้างคนภายในบ้านนะครับ อยู่เย็นเป็นสุขนะครับ ว่านธรณีเย็นครับ ลักษณะพุ่มใบของเขาสวยงามนะครับ สรรพคุณของเขาครับ ใช้ตำพอกแผลนะครับ เป็นสมุนไพรช่วยสมานแผล ช่วยดูดซับหนองได้ดีครับ โดยใช้รากของเขานะครับ เอามุม ว่านธรณีเย็นครับ เขาเป็นพืชที่มีรากเยอะนะครับ เขาเป็นชอบเกิดในใต้ร่มเงาไม้ใหญ่นะครับ ชอบแสงแดดแสงแดดจัดบ่ได้ครับชอบ เหมาะสำหรับปลูกไว้ในบ้านนะครับ เขามีกล้วยใบสวยงามครับพี่น้องครับ กล้วยใบของเขาสวยงามนะครับ สวยงามครับ เป็นไม้มงคลให้คุณ ให้สิริมงคลเป็นไม้สำหรับ รดน้ำมนต์ในพิธีต่างๆครับ ใบของเขาเนี่ยครับ เป็นไม้มงคลครับ เหมาะสำหรับปลูกไว้ในบ้านนะครับบนทรงภูมิของเขาครับ สวยงามครับ นี่พุ่มเดียวนะครับ สวยงามครับพุ่มของเขาครับ เป็นไม้สำหรับ พระเพิ่นใส่รดน้ำมนต์ในพิธีต่างๆครับ ว่านธรณีเย็นนะครับ เขามีลักษณะกล้วยใบเขาสวยนะครับ ครับเมื่อนี้ก็พามารู้จักว่านธรณีเย็นนะครับ เป็นไม้มงคล ช่วยให้ผู้คนในบ้านอยู่เย็นเป็นสุขนะครับ เป็นไม้เสริมสิริมงคลครับ เป็นไม้ที่พระ ใส่รดน้ำมนต์ให้ในพิธีต่างๆครับ เป็นไม้ประดับได้ดีนะครับควรปลูกไว้ในบ้านครับเหมาะสำหรับปลูกไว้ในบ้านเพราะเขาเป็นพืชที่ เกิดใต้ร่มไม้ใหญ่ครับ สวยงามครับ ครับ อย่าลืมกดติดตามให้ผมในเด้อพี่น้องเด้อ คลิปหน้าพบกันใหม่ครับ มื้อนี้สวัสดีครับ